ยามเช้าก็กิน ยามบ่ายก็กินพี่น้อง หลับตาข้างหนึ่งได้เหรอ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มากินมะม่วงเบาเด้อจ้าพี่น้องนะ บ่แม่นมะม่วงกระต่อยจ้าพี่น้อง โอ้ย แกะออกก่อนเม็ด มากินด้วยกันจ้า ยามเช้าก็กิน ยามบ่ายก็กินพี่น้อง หลับตาข้างหนึ่งได้เหรอ แจ่วปลาร้า ขาดปลาร้าตอนพี่น้อง มา ก็บอกว่า พี่น้อง แซ่บ มาพี่น้อง มะม่วงราดน้ำปลาร้า ส้มอีหลีพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอาเนี่ย ส้มแบบ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง คือเปรี้ยวจ้ะเนาะ บ่ไหว รู้ว่าส้มจังใด พี่น้องลองเอามะนาวเปรี้ยวๆ แล้วมาจิ้ม ป้า บ่ได้เฮ็ดเอาส้ม ค่ะ บ่ไหว คำแรก เอาเลย เหมือนมะม่วงต้นอะ ใช่ไหม เอาเถอะ เอาไว้พ่อครัวกิน โอ้ย ส้ม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า พี่น้องค่ะ ขอสวัสดีจ้า